กินข้าวริมน้ำก็กินแล้ว กินเคฟก็กินแล้วบัดมาย่างเสียเงินจ้า มาเดินเสียเงินกันดีไหม
ย่างก็สุกซะเนาะ เออ
สองเฒ่ากับหนึ่งสาว
จอยมึงจะถอยกูจะจอง
มาหาสุดตรงลงเต็งเลงใส่สิได้อีกบ่มื้อนี้ มามื้อใดก็บ่เคยได้ มีแต่ราคาแพงๆนั่งหนาหาส่วนลดได้ ไปร้านโน้นพิน
ไปร้านไหนก็ไป
ร้านถูกๆเนี่ย ผ่านร้านเพชรเนี่ย ซื้อเพชรให้ลูกไหมไม่เขาทำให้แล้ว ทำแหวนเพชรไว้ให้ลูกสองคนแล้วนะคะ
เอองานก็ไม่มีทำ
เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่จะเอามาให้ดูสั่งทำที่ไทยแล้วนะคะ
งานไม่มีทำไม่จื้อหรอกเฟซบุ๊ก
ของพี่ปอนกับของบีบี ขอเช็ค
นี่
ขอซื้อของก่อนเดี๋ยวยางเขาไปเลาะก่อนนะจ๊ะ มาจากร้านขายยาที่ข้ามถาหมอ ไปถามเภสัชยกร ว่ามันคัน หยิบไปทั้งหมด3อย่างเขาบอกว่าอันนี้ดีที่สุด ให้ลองอันนี้ ไม่รอหมอแล้วกว่าจะนัดหมอได้อีกอะ เห็นไหมไปกินข้าวริมน้ำเฉยๆยังคันแล้วนะ เขาบอกตัวนี้ดีที่สุดทดลองตัวนี้ว่าสันแต่ต้องกินวันละเม็ดเหมือนเดิม เขาถามว่าตอนนั้นหมอให้สีอะไรบอกว่าสีเหลือง
อะไรอ่ะ
ยาแก้คันนั่นแหละที่หมอสั่งให้นะแต่นี้ขี้เกียจโทรไปหาหมอกว่าจะนัดได้เนาะ ก็เลยมาลองถามเขาดูเขาบอกเอาตัวนี้ไปลองดีที่สุด เขาให้กินแค่วันละเม็ด อันนี้มันจะสำหรับคันทุกอย่าง มันแพ้ไง allergy เนี่ยใช่ไหม allergy ไปยาง
กินวันเขาให้กินวันละเม็ด
เออ
กินเลยทีเดียว
ฟาดแมม10 เม็ด
10 เม็ด
มรดกกูอยู่ไหนไงหาลูก <laughs> มรดกกูเสื่องไว้ไหนไงไปให้ลูกกูเนี่ยเด้อบ่ต้องเอิ้นอำมาลานดอก <laughs> จับกูไปโยนลงน้ำโลดให้มันขึ้นอืดให้ปลาตอดกินโลด
กินไปโลด 10 เม็ด
ซื้อเนื้อหมู
อยู่ดีๆก็มาให้กันแบก
<laughs> ซื้อเนื้อหมูอยากกินหมูสะเต๊ะให้แม่พินเป็นผู้เฮ็ดแม่น้อยเป็นผู้ซื้อเนื้อหมูผู้นั้น <laughs> แบกเนื้อหมูก่อนบักไงหนึ่ง2 โลเนาะตีว่า2 โลเนาะ
เก็บ2 โล
ขาดอยู่น้อยนึงกันโล9 ขีดกว่าๆซ้ำว่า2 โลนะ มื้อนี้กินอิ่มจนว่าท้องสิแตก <laughs> ยังบ่ทันได้ละลายอยู่ คิดหาเมนูใหม่ไปอีกแล้วสำหรับวันหยุดน้องขวัญรอบหน้า กินหมูสะเต๊ะอย่างเดียว เฮ็ดน้ำจิ้มข้นๆเนาะ
หมูไม่เตะเดี๋ยวจะ
ถ้ามันไม่สะเต๊ะเดี๋ยวจะเตะอีพิน <laughs>
เตะ
ของมีครบหมดแล้วนะเครื่องปรุงผงไอ้ผงหมักโอเค
มีหมดแล้ว
แตงค่อยซื้อเนาะ พออีกหลายมืออยู่ เลาะต่อพี่น้องเลาะต่อไม่รอแล้วนะ เอาบ่ เบิ่งไปแรงสิลองอยาก
เดี๋ยวจะได้ชวนแม่บีมากินน้ำ
เออ
เพราะว่าเขาหยุด2 อาทิตย์
ใช่ไหม
ไปเอาสมัตเปิลออก
เอาอะไรอีกไหมลูกพี่ปอนบ่มักนาฬิกาพี่ปอนซื้อไปมันก็บ่ใส่
โอ้อย่าเอาเถอะ
ซื้อไปของพี่ปอนก็สิตกเป็นของบีบีคือเก่า กูให้มึงอีกระเทยเพิ่นว่า อันใดเพิ่นบ่เอานะ มึงเอาไปเลยอีกระเทยอีห่าเพิ่นว่า อุ้ยนาฬิกาเรื่องนี้งามๆ ไปไปกูสิอดใจบ่ได้นี่ <laughs> อุ้ยสวยไหมต้นไม้อ่ะ ไม่ได้ถามนะคน ยิ้มยิ้ม ยิ้มเอาหนึ่งสองสามกูจะเอารูปหน้าปก
โอ้ยของ
พูดแล้ว รูปหน้าปก อึดเบียก ยางบนนี้ยังบ่ อันซ้ายกะ เตะ เล็บนิ้วก้อยด้านซ้าย เตะสั่นเขา
อืมสัน
นิ้วก้อยด้านขวาล้านเหยียบ <laughs> ห้องตาย
เขาอยู่ดีๆก็ไปเตะของเขา
มาเนี่ยขวัญมึงจะเดินใกล้กูกูกลัว
ยังไม่ได้ทานกินหนู
ป้าเป็นอะไรมากไหมมาสิ
ฮะ
ฮะ
ยังไม่ได้กินหนูสเต๊ะเลยไปเตะเตะ
เตะแล้ว เตะแล้ว ย่างเราะ
น้ำหอม
แค่เดินผ่านก็จะเป็นลมพี่น้อง
ร้านไม่ฝันเนี่ย
ร้านไหนคอยมันซื้อกัน
เออร้านประจำ
โอ้ยร้านข่อยกัน ยิ้มก็โทรศัพท์ก็เป็น เด็กอะไรยิ้มกับโทรศัพท์ก็เป็น ไม่เลี้ยงกาแฟป้าเหรอขวัญ หมู่บ้านกินกาแฟนอนตีหาคืน ถามหลานเลี้ยงกาแฟป้าเนี่ย ไม่เลี้ยงกาแฟแม่กับป้าบ่ เลี้ยงกาแฟ
มันบอกกินเลย
อยากกินอยู่ ฮะ
บอกกินก็เลี้ยง
เลี้ยงมาสั่งกิน <laughs> เอาคาปูชิโน่นะ พูดแล้วจะเขาสิซื้อให้บ่ซื้อให้นั่งก่อน
ต้องไปสั่ง
เอ้าก็ไปคนเดียวก็ได้มั้งคาปูชิโน่ <laughs> คาปูชิโน่ไม่ใช่ชิโน่คาปูชิโน่ร้อนโอ้ยร้านเลี้ยงกาแฟบ้านนี้อ้อนร้านเลี้ยงกาแฟพี่น้อง สองคนน่ะมันสิไปหาขนมหวาน มื้อคืนกิน <laughs> ตี 3:30ยังบ่ได้นอนอยู่พี่น้องเอ้ย คันเบิ่งแน่นี่นี่นี่คันคันคัน เขาว่าให้กินได้เลยแต่ว่ากินมื้อแลงดอกเพราะว่าสิกินกาแฟก่อน สิไปนัดหมอมันนัดยากพี่น้อง อันนี้เขาว่าเหมาะที่สุดสำหรับที่ว่ามันคันทุกสิ่งอย่างมันแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าซั่นเขาว่า ปริมาณยาจากกรัม เขาว่าต้องกินให้มันได้1 อาทิตย์ก่อนมันจังสิฮู้ผลนะคะ วันละ1 เม็ด5 เม็ด5 มิลลิกรัม แต่อันที่หมอให้แม่น้อยลองไปกินน่ะ10 มิลลิกรัม แต่ว่าบ่ดีขึ้น10 มิลลิกรัม ลอง5 มิลลิกรัม เขาว่าบ่ได้อยู่ที่ความเข้มข้นของยา มันอยู่ที่ส่วนผสมของยา ว่าเฮาสิถืกยาตัวใดเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ ให้เบิ่งไกลๆเลยนี่ บ่แม่นแค่นี้เด้อค่ะ เข้าไปในหูก็มีนะคะ ในหัวก็เป็นเม็ดๆ น้ำงามมือนี่ จนแดงเห็นบ่นะ นำใต้ราวเสื้อในจั่งซี้ เอาแต่มันสิอยากขึ้นพี่น้อง ไปนั่งกินข้าวอยู่ริมน้ำมาหั่นก็ยังคันแล้วนี่ ถ้าสองแม่ลูกออกมานะจ๊ะ ช่วงสิเสียเงินพี่น้อง ตัวละ 70 โครน ใส่เล่น ดูแขนเขาสิ โอเคบ่พี่น้อง โอเคบ่ แขนมันก็โอเคอยู่นะ ใส่เล่นๆ เนาะ 70 โครนหนึ่ง ผ้าบ่ต้องซักพี่น้อง โอ้ บ่ ผ้าบ่ซัก ผ้าไม่ต้องรีด ใส่สบายสบาย โอไหม โอหรือเปล่า ถ้าอ้วนเฮาก็ใส่แบบจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิเหมาะสำหรับเรา โอเคไหม โอเคไหมจ๊ะ มักแขนมันพี่น้อง แขนมันใส่แบบ เอา บ่ค่อยได้ถ่ายจั่งซี้แล้วก็หลงเด้บัดนี้ บ่ได้ถ่ายทางอัน มักแขนมันกว้างดีเนาะ โอเคอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เดี๋ยวไปลองอีกตัวหนึ่งค่ะ สรุปบ่ได้เอาดอกพี่น้อง มันใหญ่เกินเนาะ อัน มันใหญ่หลายมันก็เป็นอุ้มซุ่มพี่น้อง เพราะเฮาโตอ้วนอยู่แล้ว แม่นอยู่ เฮาต้องใส่สไตล์นี้ แต่ว่ามันต้องแบบพอดีหั้นนะ
เป็นสุ่มเลย
มันซุ่มโพดคักแน่ แม่พินเห็นหยุดๆ ว่าซั่น <laughs> ตัวสีเหลืองน่ะมักอยู่ แต่ว่าแขนมันอุ้มซุ่มโพดเนาะ ไป บทสรุปก็คือกลับบ้านพี่น้อง กลับบ้านกัน